ทุกคนครับและนี่คือการไต่แรงค์ของนายเต้thecooperนะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม carano chess อีกแล้วนะฮะ และ ผมจะมา ไต่แรงค์เป็นซีรีส์ไต่แรงค์แล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ แรงค์เอ่อ <coughs> Commander IV นะครับ ซึ่ง ผมจะเปิดให้ดูในตอนท้ายคลิปนะครับว่าผมอยู่ แรงค์นั้นจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้นะฮะ และผมซื้อซิลมาทำไมวะ เคเอาแรดมาแล้วกันนะครับ ลงไปลงไปลงไป อืม เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงเหรอวะ แป๊บนึงคุณผู้ชมไม่มีเสียงวะ อึ๊บ อ่า มาแล้ว อ้าว ไม่ดังเว้ย ช่างมันไม่เป็นไร เรา มีเพลงประจำ ช่องเราอยู่แล้ว ดูกันเพลินๆนะครับผม กับการไต่แรงครั้งนี้เนี่ย อาจจะ ติดติด top four อะไรแบบนี้ยากนิดนึงนะครับ จะแต่จะพยายามนะครับผม โอเคฮะอ่า ซื้อผมว่าผมลงเป็นแบบ combo fighter ดีกว่า อ่า combo fighter โอเค เอาวันนี้ให้ ยอนเลย แล้วยอนลงไป อ่าไม่แหละ ได้เลย เออ สวย เลยนิดนึง เลยทักรักเธอแน่ อะไรวะ จริงผมน่าจะใส่เซนลงไปนะ แต่ผมอยากได้ fighter มากกว่าครับ เพราะว่ามัน มันเก่งอะแต่ว่าโหผมแพ้ว่ะ ไม่เป็นไร ย้อนผมเก่งอยู่ อืม อาดูอินทำอะไรได้ เออ ยิง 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 นั่นแหละ เออ เออ เก่งอยู่นะ ย้อนเก่งอยู่นะ ยิงเร็วมาก ยิงรัวมาก มี item ที่เราให้นะครับ มาครับ ตาแรกประเดิมไปได้สวยนะฮะ แพ้ครับ ซึ่งผมยังไม่รู้ว่า ว่าจะเล่นเป็น combo อะไรนะ ผมจะซื้อมาก่อน แรดเนี่ยไม่เล่นแน่นอนแหละ อ่า มีดวงตา อ่ะ ขายไปเออร์ อ่า คิดไม่ออกเลยนะเนี่ย ยากจัง ซื้อเมลี่มาแล้วกัน ผมขายเออร์โลไปทำไมวะ ไม่เป็นไรหรอก ช่างแม่งอะ โอเค ลัมเบอร์ ฮายาเตะสองดาวนายฉายอีกแล้วอ่ะ อืม โห ดูยิงเลย ดูฮายาเตะยิงเลยคุณผู้ชม มันบ้าจะชัด มีของอะไรบ้างเนี่ย ไหนดูสิ ดูสิ ไม่มี เฮ้ย เอ๋ อืม ผมจะขึ้นไปกระดานที่สี่แล้วนะครับ <coughs> ตืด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 โอเค เอมิลี่นะครับ กดเลยฮะ ลงเป็น เซนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เพราะยอนเราค่อนข้างเก่งนะขายไม่ไงลัมเบอร์ ทิ้งไป ไม่ใช้เว้ย โอเคครับ คิวเลน ซื้อมาไว้ครับ ซื้อมาเล่นๆนะ ซื้อมาอย่างนั้นนะผม ถ้าแพ้เราก็ขายทิ้งนะฮะ โอเค โอ้โห สองดาวสองตัว อะไรเนี่ย เจอแต่คนโชคดีอ่ะ เกมนี้แม่งต้องพึ่งดวงเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ดูดิ สู้ไม่ได้เลยอะ เออ แต่ยิงใบอยู่ ยิงใบอยู่ ยิงใบสอง โดนใบเหมือนกัน ยิงใบ ยิงใบ ใบ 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 เออ เอ้ย เออ เออ ทำอะไรแบบนี้สิ โธ่ นี่มันหนึ่งลุมสองชัดๆ โอเคผม คิวเดอร์มาแล้วกันนะครับ ซีเนียลมาฮะ อ่า ซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปทิศทางไหน combo ของเราเนี่ย คิวเดอร์ดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ ซีเนียลดีกว่า อ่า อย่างนี้เลย แบบนี้เลย ต้องดูว่าผมว่าเขาเล่นอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ยังไม่มีใครเปิดเผยนะครับ ผมติด top สี่นะ turn ที่ห้า รอบที่ห้า ติด top สี่รอบที่ห้านะครับ อืม ตอนนี้ต้องดู item ด้วยนะว่าเรา โอ้โห item แบบนี้ ยากเลย ยากเลย เล่นเป็นเซนไหม ถามใครเนี่ย ไม่เคยตอบเลยอ่ะ เอ่อ อัพเลยครับสองทีฮะ อ่า และ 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 คิวเดอร์แล้วกันนะครับ ช้างนาเหรอ ก็โอเคนะ ช้างนา งั้นเราจะได้เป็นเซนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ขายแม่งหมด เอมิลี่ ทำไมผมต้องเก็บเอมิลี่ไว้ด้วย เหตุผลก็คือไม่มีขายแม่งแล้วกัน โอเค ผมจะได้เป็นเซนนะครับคุณผู้ชมครับ เซนบวกกับช้างนานะครับ ผมว่าน่าจะโหดนะ ซื้อเฟนดิกมาก่อนแล้วกัน เก่งค่อนข้างเก่งนะครับ ในเฟนดิกค่อนข้างเก่งในเผ่าเซนเลยนะ ผมคิดว่านะ เก่งมากเลยแหละ ก็ลองดู ลองใช้ดูว่าผมไม่เก่งก็ ก็ถือเป็นการเรียนรู้นะครับ อืม แรงมาก อ่า ใครเล่นเซนเหมือนเราไหม เยอะอยู่นะ สาม สามคนเลยนะผมในช่อง ในทีมหนึ่งเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ในทีมหนึ่ง ในรอบรอบหนึ่งเนี่ย สามคนเลยนะที่เล่น อื เซนต้องใช้ item อะไรนะ ใช้ต้องคู่กับใบดิคุณผู้ชม skill มีโอกาสในการใบ้ศัตรูด้วยไอกิลเดอร์ไว้กันนะครับ เนี่ยแหละได้เลย ผมว่าโหดอยู่นะ ผมไม่ได้คิดไปเองนะคราวนี้ อ่าผมซื้อหมึกมากันนะครับ เพราะเป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะ เป็น main ของผมนะครับ โอเคผม อดูอินขายเลยครับ และลงหมึกไว้ฮะ เฮ้ย ลงหมึกใครดีวะลงนี่ดีกว่าช้างนาดีกว่า อ่า โอเค อันนี้ให้กิลเดอร์แล้วยืนหน้า โอเค มาครับ มาครับ แบบนี้ครับ สบาย อย่างนี้สบาย พยายามนับฮีโร่อยู่นะคุณผู้ชมว่ามันจะพอให้เราลง combo ที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับ เซนหกแท้งสี่ได้ไหมเซนหกตัวก็มีแท้งไป สองตัวแล้วผมนั่นคือซีเนียลกับกิลเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แท้งก็เหลือสองตัวสี่บวกหกก็กลายเป็นไม่ใช่สี่บวกสี่บวกสองก็กลายเป็นหกนะครับ ถ้าเกิดว่าแท้งกับเซนเนี่ยถ้าเราจะลงให้ครบเนี่ยก็ เราใช้แค่ เขาเรียกว่าเอ่อ กระดานที่หกเท่านั้นนะครับก็คือกระดานนี้นะครับ และผมมีพ่วงมาอีกกี่ตัวนะหนึ่งสองสามสามตัวเลยนะ เท่ากับว่า เกมนี้เราหืมไม่ใช่นี่หว่า เราต้องนับช้างนานะครับคุณผู้ชมเข้าใจผมไหมไม่เป็นไร คุณผู้ชมรอดูไปแล้วกันนะครับ อ่า ไม่ซื้อใครเลยแล้วกันนะดูก่อนว่าแท้งมีใครบ้างอู้ ผมว่าผมใช้ลัมเบอร์ดีกว่าเนี่ยซึ่งผมขายลัมเบอร์ไปกี่ตัววะน่ะ ทำไงได้คนมันเพิ่งจะคิด combo ออกเนาะ โอเคไม่เป็นไร หูย โล slow สองอันน่ะแต่ไม่มีปัญหากับเรานะผมเพราะว่า ตัวทำ damage เราเป็นยอนนะกับอิชนิสนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผม อาจจะแพ้พวกทีม assassin อะไรเงี้ยซึ่งไม่มีนะฮะ โอเคสบายอย่างนี้สบายเฮ้ยยิงเออยิงใบด้วย <laughs> ยิงกับไปทั้งทีอย่าลืมยิงใบด้วยนะยอนนะ กินน้ำแป๊บหนึ่งโอเค กินน้ำให้ใจร่มๆนะครับ จะได้เป็นฮีโร่เป็นตัวอะไร ช้างนา โอเคแม็ก แม็กซ์เหรอ อืม แม็กซ์ไม่ซื้อนะครับ ซื้อเฟนิกมาแล้วกันนะ อ่าเงี้ยแหละโอเคผมจะให้ช้างนาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมอยากอัพไปกระดานที่เจ็ดมากแล้วนะ อ๋อ คิดอยู่คิดอยู่คุณผู้ชมประมาณเจ็ดแปด แปด ไม่เป็นไรกันช่างแม่งฮะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน เล่นๆไปก่อนโอเคช้างผมล้างมาหลอดเขากระโดดได้แค่อีกนิดผมตัวเดียว ถือว่าไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าเขาถึกมากเลยครับคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าผมยิงใบอะทำไมอะ ผมยิงใบอะ แต่แค่คุณทำอะไรไม่ได้คุณก็ใบใบอย่าลืมใบเออ เออแต่โอ้โหเลือดเขาเต็มแล้วไม่ใช่เลือดเต็มมานาเขาเต็มแล้วคุณผู้ชมใบอีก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 ใบเออใบ เสมอกันไป เชียร์อย่างกับ โอเคผมซื้อ ผมว่าโอเมก้าเก่งกว่าลัมเบอร์นะ โอเคใช้โอเมก้าแล้วกันเพราะว่าโอเมก้าทำง่ายกว่าแล้วด้วย โอ้ยคัน โอเค อืม อืม อีกสอง turn ผมน่าจะ up เป็นกระดานที่เจ็ดแล้วนะคุณผู้ชม ทุกคนครับ อยากได้ยอนสามดาวอะสองดาวอะ สองดาวก็เก่งนะยอนนะ แต่สามดาวมาก็ดีเลยนะครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยอ่ะ อืมตายไป ซีเนียลค่อนข้างเก่งนะผมว่านะ ผมรู้สึกได้ถึงพลังแห่งแสงของเขานะครับ มันช่างมันช่างจ้าซะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน โอเคให้อีกนิดไปแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมาหลอดไม่เอาเว้ย เซนผมครบยังเนี่ยโอเคขาดจินน่านะครับ ซึ่งอันนี้ใส่ให้อีกนิดไปแล้วกันอ่าอีกนิดไปแล้วกันเออนั่นแหละตายไป กดหนึ่งทีครับอืมไม่เจอใครเลยอีกทีครับอ่าสวัสดี อ่า ช้างหน้าผมอยากทำนะหมึกผมก็อยากทำโอเมก้าผมก็อยากทำ ผมขายฟินิกซ์แล้วกันนะครับ โอเค สุ่มครับ สุ่มครับกดสุ่มเว้ยโอเคแม็กไม่มาอุ้ยจินน่ามา จินน่ามา จินน่ามาโอเคผม เถอะหน้าผมจะลงเป็นเซนหกตัวเลยนะครับเพื่อความได้เปรียบนะฮะ อ่าอ่าอ่าเงี้ยแหละเงี้ยแหละ คิดว่า work นะผมคิดว่า work นะ ได้เลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหคาเฟนี่ คาเฟนี่มี item นะอือหือ item ดีซะด้วย ทีมนี้ ถ้า เราต้องมี โอ้โหอีกนิดเราแรงอยู่นะครับ เราต้องมีเอนโซนะฮะเพื่อให้เอนโซกระโดดเข้าไปนะครับ โอเคผมพลาดละ ผมจะแก้เกมใน turn นี้แล้วกันนะครับ และจะทำให้ผมไม่แพ้อีกต่อไปนะฮะผมไม่ให้คำสัญญาแล้วกัน ไม่สัญญานะครับผมแต่จะทำให้ดูนะหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม โอเคผมจะหยิบเป็น เอาตีเร็วกันนะผม เพราะว่า ทีมเราเนี่ยค่อนข้างต้องการความเร็วในการโจมตีนะครับเพื่อ สุ่มหาโอกาสการใบ้หรือว่า การตีปลดอาวุธนะครับ โอ้โหชิบหายหมึก หมึกมา ซื้อแน่นอนครับ โอเค แม็ก ไปซะ ไป ไปสิ เออ ผมต้องลงตัวบ้างนะ จินน่านะครับ เอนโซนะฮะ โอเค ครบแล้วนะฮะ ซึ่งซื้อหมึกมาเลยครับ ซูมหนึ่งทีครับ อ่า ไม่เจอใครเลย ซึ่งผมว่าผมต้องรีบทำเป็นกระดาษที่แปดได้เร็วที่สุดเลยนะ ตำแหน่งผมก็ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ผมว่าผมไม่ต้องการไอเทมให้ช้างนานนะครับ เพราะว่าช้างยืนได้ค่อนข้างนานนะครับ แค่ล้างทีเดียวก็ผมก็พอใจแล้วแหละ นะ เพราะว่าเนี่ยยืนให้ล้างอีกทีเนี่ยทีเดียวพอ ยืนให้แนวหลังแล้วได้ยิงก็พอแล้ว ซึ่งผมเห็นแล้วว่าเอนโซไม่ได้กระโดดไปนะครับ ชิบหายกูแพ้อีกแล้ว โอ้โห อะไรวะ หมึกถึกมาก เนี่ยหมึกไม่ ของเต็มหมึก ปัญหาของเราโดยแท้จริงเลยนะครับ หมึกนะครับ ผมจึงต้องมีนะฮะ คุณผู้ชมก็ต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเล่นทีมไหนนะฮะ ผมแนะนำเลยครับ หมึกครับผม ของก็ดีจริงๆนะฮะ ซึ่งผมต้องลงเป็นกระดานที่แปดให้เร็วแล้วสิ ไม่งั้นผมแพ้แน่นะครับ แรงครั้งนี้ผมก็จะพ่ายแพ้นะฮะ อืม โอเค ผมจะวัดย้ายจินน่าไว้ตรงนี้กัน เอนโซไว้ตรงกลางเลยครับ ช้างนาจะให้ยืนหน้าเลยคุณผู้ชม โอเค แบบนี้แหละ อ่า อย่างเงี้ยแหละได้เลย อืม ได้อยู่ ผมคิดว่านะ ซึ่งผมเห็นแล้วว่าผมจะเปลี่ยนของให้ใครนะครับ เครียดนะเนี่ย โอ้โห สามดาว แล้วแดก โอ้โห เดี๋ยวนะ ยอนกูไปก่อนเลยอะ อะไรอะ โดนอะไรอะ ไอลี่เหรอ โดนไอลี่เหรอ ทำไม เฮ้ย ถามจริง ที่ทีมเราจะไม่ชนะใครเลยเหรอ โอ้โห เชี่ยมึงเป็นใครเนี่ย ทีมห่าแล้วเนี่ย หืม ชิบหายแล้วกู เฮ้ยแต่สามดาว บ้าปะเนี่ย เออ ห้าสิบสาม โอ้โห เลือด เลือดชั้น โอเค ที่ผมบอกว่าจะเปลี่ยนของไปให้ยอนนะครับ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ผมจะเอาใบมาให้อีกนิดเนี่ย ให้อีกนิดเว้ย เลื่อนดีวะ อีกนิดนะครับ อ่า เอากอดสะท้อนให้ช้างนานะครับ โอเค นี่แหละ มาคราวนี้แหละจะสู้ได้ยังไงวะ ขอดูหน่อยดิ เฮ้ย ทำไมแหลกอะ ทำไมวันนี้แหลกวะ โอเค โอ้โห คาเฟนี่อีกแล้ว ทีมนั้นอีกแล้ว โอ้โห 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 กู กูตาย เฮ้ย เอ่อ โอ้โห เจอคนเดิมที่เราแพ้ทางนะครับ เชี่ย คนเรามันจะซวยขนาดนี้เลยวะ ไม่ตายเถอะ โรบินสัน เออ จุกแล้ววะ ผมอยู่รอดในเทิร์นนี้นะครับ ชิบหายกูลองบ๊วย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ คนเราต้องมีพ่ายแพ้กันบ้างนะฮะ ซึ่งผมจะเอาของอีดิทมาให้เอนโซว่ะ เครียดแล้ว เครียดแล้ว โอเค ผมมีทางออกแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย มาครับ มาครับ คราวนี้แหละคุณจะสู้ผมได้ยังไง คุณคลิป ก็มันเป็นคลิปมันก็สู้เราได้ ได้ที่ไหนแล้ว กระตุกนิดนึงนะครับผม ถ้าอยาก ถ้าไม่อยากให้ภาพกระตุกเนี่ย สนับสนุนผมได้โดยการกด subscribe นะคุณผู้ชมครับ ขายของไป โอเคครับ อืม อุ้ย เคียวยอมเลยฮะ ให้ยอมเลยครับ ซึ่งผมเครียดแล้วสิ ผมจะต้องติด top four ให้ได้นะครับ ไม่ยอมแพ้นะฮะ มันคือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย กด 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 up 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 ไม่ให้หมด มึงช้างนา ถอย หมึก อ่า คิวเดอร์ครับคุณผู้ชม โอเค ให้ซีเนียลยืนหน้าครับ และเอาของช้างให้ซีเนียลเนี้ย ให้ซีเนียล ให้ซีเนียล ขึ้นดิวะ ให้ซีเนียลครับ อ่า ยืนแบบนี้นะคุณผู้ชม โอเค และผมจะสุ่มหากิลเดอร์ สุ่มให้หมดครับคุณผู้ชม เอ่อ ขายใครวะ ต้องขายใครวะเนี่ยเหี้ยขายขายช้างนะ เฮ้ย ยังไม่เจอใครเลย โอเค ได้กิลเดอร์สองดาวกับไอ้กิลเดอร์สามดาวกับโอเมก้าสองดาวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะชนะนะโอ้แหลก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  นี่คือสายสัตว์นะครับคุณผู้ชม โอ้โหชิบหายเลือด เลือดหายหมดเลย โอเค เออ ถึกอยู่ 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 อีกนิดว่าไง เออ อีกนิดว่าไง เออ อีกนิดว่าไง เออ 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 นี่ครับ นี่ครับ ความโหดครับ เซนนะครับ อ๋อผมจะติด top four จะติด top four เอาแล้ว เอาแล้ว คุณผู้ชมครับ เอาแล้ว ผมจะไม่ใช้ช้างนาแล้วนะ ผมจะหาหมึกสองดาวนะครับ คุณผู้ชมฮะ และ ชิบหายแล้วกู เอาทรอยมาแล้วกันนะครับ ให้กับ เชี่ยช้างนาไม่มีแล้วอะ ให้ซีเนียร์แล้วกันนะผม เพราะว่าซีเนียร์ค่อนข้างเก่งสุดแล้วนะ ถ้าหมึกสองดาวกับหมึกก็เก่งสุดอะสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้อะ โอเค หาหมึกสองดาวเลยคุณผู้ชม สุ่มให้หมด จีน่าสองดาว ไม่ไม่โหดเท่าไหร่ โอเมก้าไม่เอา จีน่าไม่เอา หมึก อีกนิด เอามา หมึก ยอน หมึก ยอน เอนโซ โอ้ ขายช้างนาครับ มาครับ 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 ไม่มาเลยหมึก ตั้งหกตัว โอ้ย ไอตัว ไอทีมนี้อีกแล้ว อะไรวะ ผมแพ้มันนะทีมเนี้ย มันได้ยิงก่อนนะ เฮ้ย ไม่แน่เว้ย ไม่แน่เว้ย โอ้โห แต่คาเฟนี่แม่ง อีกนิดว่าไง อีกนิด เออ เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ ให้มันได้แบบนี้สิ ฮ่าฮ่า ฉันแก้แค้นแกได้แล้วไอ้เจ้าบ้า นี่เราโอ้ยตดติด top ตดบ้าติด top สี่นะครับ สุ่มหนึ่งทีครับคุณผู้ชมครับอ่า โอเค ตอนนี้ได้แค่ภาวนาภาวนาไปก่อนนะครับผมรู้ดีว่าฝืนไปก็เท่านั้นนะผม รักของเรามันเป็นแค่เพียงความฝันนะเน่อทำไมเนี่ย โอเคครับผมเราต้องภาวนาให้ สี่คนล่าง <laughs> ล่วงลงไปหมดนะเชี่ยทำไมอนาถาจังวะ เชี่ยผมใช้ตังค์นะเนี่ย ผมใช้ตังค์เฉยเลยช่างแม่งแล้วกัน โอเคตำแหน่งผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยน อาจจะให้เอนโซเป็นถือเคียวนะครับกระจายความเสี่ยงอะไรคุณผู้ชม จะได้เก่งเยอะๆทำไมผมถึงไม่เอากิลเดอร์ยืนหน้า เพราะว่าผมมั่นใจว่า ซีเนียลมันเก่งกว่านะครับซึ่ง ถูกว่าวะ ซึ่งความคิดผมมันจะถูกหรือเปล่า อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ <laughs> บางทีก็ไปฝืนธรรมชาติไปก็ไม่ดีนะครับ ดาวมันเยอะกว่าก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วแหละ โอ้โหแต่ว่าเอนโซว่าไงเอนโซเอนโซอีกนิดอีกนิดลูกอีกนิดอีกนิดลูกอีกนิด เอ้ย โอเค อยู่ที่สี่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า ใช้ตังค์เยอะมากใช้ตังค์เยอะมาก ผมจะสลับกิลเดอร์มายืนหน้าเฮ้ยทำไมผมแหลกวะเกมนี้ ไม่เป็นไรหรอกโอเคให้กิลเดอร์ไปเลยนะครับ โอเคสับเรา สลับอะไรเนาะสลับสับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับโอเคให้หมึกยืนกลางหมึกยืนกลาง ลนอะไรกูเนี่ย โอเคอย่างงี้แหละอย่างงี้แหละ ไม่มีใครสู้เราได้เนาะจริงๆผมพูดจริง จะเจอที่สองที่หนึ่งที่ศูนย์ที่ที่โหลที่อะไรผมผมก็สู้ได้หมดนะผมผมผมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับเอ่อเชี่ยหมึกมันเก่งมากเลยอะดูดี แต่หมึกโดนใบนะฮะหมึกโดนใบนะครับเอนโซผมตีฟรีฮะจอผมตีฟรีฮะอีกนิดผมตีฟรีฮะ ไปครับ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 อ่าอืมอืมอืมตัวเดียววีด้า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  เอ้ย โอเคครับ ในรอบตั้งแต่สิบหกถึงยี่สิบนี้นะผมผมชนะไปถึงสี่เลยนะคุณผู้ชมนะปรบมือครับ โอเคฮะผมเจอ เทน ซึ่งเทนน่าจะเก่งกว่าหมึกแล้วนะครับ โอเคเอาเทนมาสร้างขวัญกำลังใจให้เผ่าของเรานะครับ อ่าเงี้ยแหละเงี้ยแหละเงี้ยแหละ ซึ่งผมลืมลืมดูนะผมว่าผมขาดไอเทมแบบไหนเนี่ย ผมอาจจะขาดตัดเลือดให้ ขาดตัดเลือดแหละขอตัดเลือดสองชิ้นแม่งเลยมา โอเค ตัดเลือดมันคือไอเทม skill แรงนะผม ถ้าเป็น Hero of New Earth ในยุคก่อนก็ดาบทองเลยนะครับผมคิดว่านะสำหรับผมนะ โอเคต้องการตัดเลือดมากต้องการตัดเลือดมากต้องการตัดเลือดมาก เพราะว่าผมคิดว่าแนวหน้าเรายืนไหวแล้วแหละ ถ้าได้หมึกสองดาวมายิ่งดีเลย โอเคผมติด top seven แล้วนะครับ ให้ตายเถอะผมอยากลงคลิปนี้ให้คุณดูจัง ผมได้ติด top four ไหมเนี่ย นี่คือการไต่ rank นะครับผม Commander IV นะครับ ซึ่งผมจะเปิดให้เปิด rank ให้ดูอีก ให้ทุกคนหมึกพูด พูดปุ๊บมาปั๊บเลยเว้ย โอเค โอ้โห ของแบบนี้ เอ่อ ให้เอนโซไปเลยนะครับ เอาทรอยมาให้หมึกเลยฮะ หมึกครับ อ่า หมึกครับ โอเค อันนี้ก็ให้หมึกครับ อ่า แล้วหมึกยืนตรงนั้นเลยครับผม ผมว่า แม่งอย่างเก่ง เทน ไปไหนก็ไป โอเค สามตัวหลักนี้ ผมมีอย่างละตัว ซึ่งผมต้องการสามดาวนะครับ ต้องการสามดาวมาก เอนโซมีอยู่กับเราคนเดียวหมดเลยนะครับ ทีตัว ยอนอยู่กับใครไม่รู้แยะหมดเลย เพราะมันเป็นเซนนะครับ โอเค ให้ตายเลย ผมเจอเผ่า fighter โอเค หมึกผม หมึกผม ได้เปิด ulti อืม ยอนผมยังอยู่ หมึกผมยังอยู่ ยอนผมยังอยู่ หมึกผมยังอยู่ ยอนผมยังอยู่ อืม หมึกไม่โดน หมึกมีทรอย โอเค หมึกผมตีแรง หมึกผมตีแรง หมึก หมึกผมตีแรง หุน หมูอึกตึงตุนตุ้มนึ่งอืมตุ๊บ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  ชนะไป ชนะไป ซึ่ง ก่อนที่จะถึงรอบที่สิบยี่สิบห้าเนี่ย ผมคิดว่า อะไรดีวะ สมุดเขียวมาแล้วกันคุณผู้ชม เออ เฮ้ย เอานี้ดีวะ เอานี้ดีกว่า โอเค เอา อันนี้ให้คนอื่น ให้กิลเดอร์ไปนะครับ โอเค อีกนิดครับ สุ่มตรงนี้ครับ ฮะ อีกนิดครับ อ่า อันนี้ให้ กิล กิลเดอร์ไปแล้วกัน เฮ้ย อืมเราจะให้ยอนดีนะ ลองแหกดูบ้างไหม ให้ยอนดีกว่า โอเคครับ อุ้ย สี่คนล่างไม่มีใครหล่นเลยอะ ทำไมอึดกันจังเลยอะ ผมอยากเจอคุณปืนอะ ขอเจอหน่อยได้ไหม อุยแหลกแกกู เจอที่หนึ่ง โอ้ แหลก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  เออ สู้ได้ สู้ได้ โอ้โห โอ้โห ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเก่งมาก หมึกผมอยู่นี่ อีกนิดว่าไง อีกนิด อืม อีกนิดแรงมาก หมึกเก่งมาก หมึกเก่งมาก อื้อหือ หมึก โห หมึก หมึกไหวไหม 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 สองหนึ่ง หมึกไหวไหม หมึกไหวไหม เขามีตัดเลือดนะคุณผู้ชม เขามีตัดเลือดนะครับ วีล่านะฮะ ชิบหายเอ้ยหลุด top สี่กูหลุด top สี่กูหลุด top สี่กูหลุด top สี่ ตายเถอะไอ้ตายเถอะ โอเค ทำไมมัน lag วะ ขอโทษคุณผู้ชมด้วยครับผม มันค่อนข้าง lag เลยนะเกมนี้ ไม่เป็นไรหรอก ทนทนไป สุ่มครับ อีกนิดครับ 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 อีกนิด อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะแพ้แล้ว เอาให้กิลเดอร์ไปกันนะผม ได้ยืนนานๆเนี่ย เจอที่หนึ่งสาย Demon Fighter เนี่ย เก่งมากเก่งมากปรบมือให้ครับปรบมือให้ ปรบมือให้ปรบมือให้ เจอที่สองสายสัตว์ไม่มีปัญหาทีมนี้ชนะแน่นอน เดา โหหมึกไม่ใช่หมึกวีล่าสามดาวแล้วหมึกกูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อ๋อหมึกยังอยู่หมึกยังอยู่ มันบั๊กมันบั๊กโอ้โหสู้ไม่ได้วะ วีล่าเก่งมาก อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกู โอ้ย จุกเลยว่ะเจอทีมอย่างนี้ เจอทีมอย่างนี้ ใครจะไปสู้วะ โอ้โหเลือดเหลือสาม ปุนหัว โอ้แม่คงคาช่วยกันลูกด้วย ชิบหายเลือดเหลือสามผมจะแก้เกมยังไงดีเนี่ย ถ้างั้นเนี่ยผมยอนมึงไม่สองดาวสักทีอ่ะ คือมึง พูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บมาปุ๊บโอเคไป โอเคผมจะเอาดาบทองให้ยอนนะครับทัน โอ้เจอที่หนึ่ง ไอ้ คนเรามันจะซวยขนาดนั้นได้เลยเหรอวะ เฮ้ย เรื่องคนที่เขารักเรามันผิดตรงไหนวะเกี่ยวอะไรวะเนี่ยกูโอ้ยคนเรามีโอกาสทั้งที ให้มาเจอกับที่หนึ่ง เฮียมันเกินไปปะวะ อย่างน้อยก็ให้ตัดสินกับคนที่สี่อ่ะ คุณบุญเติมอ่ะ โอ้ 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 โลกเรามันต้องใจร้ายจังวะ สู้ต่อไปคุยสู้ไป อ่ะผมสัญญากับคนดูแล้วผมว่าผมจะเปิดแรงให้ดูนะครับแล้วผมก็มาไต่แรงให้ดูนะ ซึ่งที่ห้าก็ไม่ได้เสียหายเลยมากเลยครับ อ่ามันเป็นที่จังหวะแล้วก็ไอเทมที่ออกฮีโร่ที่ออกนะแล้วผมซึ่งยอนสองดาวเนี่ยไอเชี่ยมันค้างอะไรเนี่ยยอนสองดาวเนี่ยมัน มาช้าไปผมฝ่าจะมาก็ ผู้ชม turn ที่ยี่สิบห้าเลยนะครับ เอ้ากูกดดูต่อเหรอ โอเค กดออกแล้วกันนะครับ ซึ่งยอนสองดาวมาในก็ turn ยี่สิบห้าแล้วผมเป็น turn ที่ช้ามากนะผมสำหรับผมนะ ยอนสองดาวเนี่ยมันควรจะมาที่ สิบห้าสิบหกผมคิดว่าน่าจะมาได้แล้วนะ เออสายเซนเนี่ยแต่อาจจะด้วยเพราะว่า มีเซนในทีมอื่นๆในรอบเดียวกันเนี่ยมันเยอะเกินไปครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมดูเนี่ยก็สองสามคนเลยนะ ก็ผมว่าไม่เสียหายนะ ที่ห้านะ เนี่ยลบแค่หกนะผมผู้ชมตอนนี้ Commander IV นะผมซึ่งเป็น rank rank ที่ค่อนข้างสูงนะถ้าคุณใช้ rank ใช้ combo ที่ผมให้ไปวันเนี้ย กับเทคนิคต่างๆเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้หรอก แต่ถ้า rank คุณอยู่โกอยู่แพทเงี้ยผมมั่นใจว่าผมคุณจะขึ้น rank ได้แน่นอนนะครับ ให้ตายผมมีสาระเหรอเนี่ย